แหมต้นไม้เก่าแก่ของวัด ล้มอีกต้นหนึ่งแล้ว น้ำท่วมหาดใหญ่ปีนี้หนักจริง เนาะขนาดไม้ใหญ่ขนาดนี้ยังล้ม นั่นเองเนาะ ในเวลาพอเรายืนเทียบกับต้นไม้เนี่ยมองเห็นเลยนะว่าโอ้โหต้นใหญ่จริงๆแต่เนี่ยพระครูผมว่า ไม่ตายง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ตัดสักประมาณนะกลางๆต้นแล้วก็ให้รถเครนหิ้วไปตั้งได้อีก มันเหมือนกับผมมองถึงมุมที่ว่าบางทีคนบางคนเขาล้มอ่ะ พอล้มแล้วนะบางคนก็ไปย่ำเหยียบย่ำซ้ำเติมนะ เคยไหมพระครูเคยไหมแบบว่า เวลาพอช่วงชีวิตล้มล้ม
ไม่เคยไปไม่เหยียบใครนะ
ไม่เหยียบใครนะและเคยโดนเหยียบไหม
เคยโดน
เคยโดนนะ เนี่ยต้นไม้ล้มนี่ผมก็นึกถึงมุมเนี้ยเหมือนกันว่าบางที ถ้าพ่อบางทีพ่อล้ม ไปทับแม่แม่ก็ล้มทับลูกลูกก็ล้มทับหลาน เห็นไหมคือมันเหมือนหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเณรต้องดูแลพระครูให้ดีนะเหมือนหลวงพ่อเรานะเนี่ยใช่ไหม เนี่ยถ้าป่วยไปสักรูปหนึ่งนะเณรแย่เลยนะอยู่กันลำบากเลยนะเนี่ย นี่คือคนที่จะส่งเณรเรียนจนจบ อืมเป็น ปริญญาธรรมสูงๆได้เรียนจบด็อกเตอร์ได้ก็เนี่ยแหละ <laughs> ก็ต้องช่วยกันดูแล แต่ดูดูทรงดูหุ่นท่านแล้วไม่น่าจะล้มง่ายเหมือนต้นไม้ต้นนี้นะ แต่ก็ไม่แน่นะต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ยังล้มได้เลย เนี่ยคนใหญ่ๆอย่างนี้อาจจะล้มได้เพราะว่าเบาหวานไขมันความดันเกาต์โรคหัวใจนะอาจจะล้มก็ได้ งั้นจะหาอาหารดีๆให้ท่านฉันนัก นะพยายามให้ฉันอดๆอยากๆเหมือนเช้านี้ที่ทำกับพระอาจารย์เช้านี้แหละนะ มาหาดใหญ่แต่ละครั้งเนี่ย
อดทุกครั้ง
อดทุกครั้ง อ่านะก็ต้นไม้ต้นนี้พอเป็นเครื่องเตือนใจได้ว่า นะขอให้เราทุกคนนะวันนี้ รักษาคนที่ให้ร่มเงาเรานะต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากก็ ถือว่าให้ร่มเงากับคนโคกพยอม มานานอำเภอนาหม่อม นะคนเฒ่าคนแก่เห็นมาตั้งแต่เขายังเป็น เด็กๆเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เลย งั้นถ้าใครล้มก็อย่าไปซ้ำกันนะเรามีโอกาสล้ม แล้วก็ให้พยายามรักษา ไว้ให้ดีว่าเรามีของดีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว นะก็อย่าพยายามเหยียบย่ำซ้ำเติมกันบางทีพี่น้องกันเองนั่นแหละพ่อแม่ลูกหลานกันเองนั่นแหละทำร้ายกันเองเหยียบย่ำกันเองเห็นใครเซนิดนึงพี่ก็ซ้ำน้องน้องก็ซ้ำพี่ นะเราไปเราไปโลกข้างนอกมาเนี่ย ใช่ไหมคนข้างนอกก็มีคนปลอมๆเยอะแล้ว นะเราอย่ามาปลอมใส่กันในบ้านเราต้องจริงใจใส่กันให้มากแล้วถ้า ไปเจอคนปลอมข้างนอกอะเข้ามาบ้านแล้วมาเจอคนปลอมๆอีกเนี่ยมันจะหาคนจริงที่ไหนในโลกนี้มันหาไม่ได้แล้วนะ ที่พึ่งสุดท้ายที่หวังสุดท้ายก็คือคนในครอบครัวนั่นแหละ เอาเห็นต้นไม้ล้มก็พอได้ข้อคิด นะก็ขอเป็นกำลังใจ เณรอย่าเหยียบย่ำซ้ำเติมต้นไม้นะ เดี๋ยวเราย้ายไปปลูกที่ใหม่กันเดี๋ยวใช้รถเครนยกไป นะถ้าไม่มีตังที่จะจ้างรถเครนก็ บอกเจ้าวาดได้นะบอกเจ้าวาด อนุโมทนาสาธุ เห็นได้ออกกำลังกายเช้าๆอย่างเงี้ยดีไหมดีไหมครับ เนาะออกกำลังกายก่อนฉันเช้าเนาะเนน ไม้ขวาดแต่ดูเหมือนดูเหมือนจะสกปรกใช่ไหมแต่ว่าทุกบ้านต้องมีใช่ไหม ถ้าไม่มีไม้ขวาดนี่แย่เลยนะ คนบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชอบคนบางคนนะแต่ว่าชีวิตเราก็ขาดคนบางคนไม่ได้เนาะ โอ้เห็นคลาดพระอาจารย์นึกถึงคำว่าคลาดไม่ถึง คาดไม่ถึงถ้าคาดไม่ถึงก็ต่อด้ามคลาดใช่ไหม คำว่าคลาดคลาดตัวนี้คือคือคลาดเอาไว้สำหรับคลาดใบไม้ แต่คาดตัวนั้นก็หมายความว่าความคิดไว้ก่อนล่วงหน้า ถ้าคาดไม่ถึงเราก็พยายามเผื่อความคิดไว้เยอะๆว่ามันอาจจะมีเหตุอะไรก็ได้เช่นน้ำท่วมหาดใหญ่ปีนี้ คาดไม่ถึงจริงๆก็เลยนึกถึงคาด คาดไม่ถึงก็ต่อด้ามคลาดให้ยาวขึ้นกว่าเดิม มาวัดโคกพยอมเนี่ยพระอาจารย์ชอบหลังคานี้นะ หลังคา ใช้ใบอะไรทำเห็นอยู่มาตั้งสิบกว่าปีก็ยังอยู่ได้นะเนี่ย ยังทนทานดีเหลือเกิน ทนดีเหลือเกิน ใช่ไหมเนน เนาะหลังคาเอาไว้กันแดดใช่ไหม ธรรมะเอามีไว้ปกป้องหัวใจตัวเองเนาะ ถ้าหัวใจเราดีอะเราก็จะได้ไม่ไปทำร้ายหัวใจคนอื่นเขาใช่ไหม แต่ทุ เห็นใบไม้ที่เนนโกยไปเนี้ย มีทั้งเขียวก็มีมีสดมีแห้งใช่ไหม คนเราบางทีมันก็ไม่ได้ตายตอนแก่เสมอหรอกโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คน คนแก่แต่โลงศพมีไว้ใส่คนตายเด็กก็ตายได้ใช่ไหม เนนตายได้ไหม สามัคคีคือพัง อืมไม่ใช่สามัคคีคือพลัง แต่เวลาเนนสามัคคีกันขึ้นมาเล่นอะไรนี่บางที <laughs> พังหมดทั้งวัดเหมือนกันนะตัวเล็กๆแต่ว่าทำลายวัดได้นะ รุ่นนี้รุ่นเผากุฏิเจ้าวาดเลยทีเดียวแหละ แต่ว่าครูเจ้าวาดวัดโคกพยอมมาช่วยน้ำท่วมทุกวันเลยนะ เมื่อวานไป <laughs> ผมจะไปดูน้ำท่านหน่อยโอ้โหน้ำลงเร็วมากเลย พอน้ำทะเลไม่หนุนนะ
ครับน้ำทะเลไม่หนุน
แบบ หายหวบทั้งเมืองเลย
เร็วมากเร็วน่าตกอกตกใจ ตอนขึ้นก็เร็วมากขึ้นน่าตกใจ
อืม เนี่ยเราก็ได้
ตอนลงก็เร็ว
เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้เราก็ได้เนี่ยแรงของพระแรงของเนนนี่แหละเนาะ
ครับ
เนี่ยเราเปิดเป็นโรงครัวทุกวันใช่ไหมตรงนี้
ครับ
โรงครัว
ตั้งแต่วันนั้นฝนตกได้สองวันแรกก็เปิดเลยคิดว่า
เนี่ยบางคนก็ถามว่าทำไมสร้างศาลาวัดไว้ใหญ่โต ตอนนี้คนไปนอนวัดกันเยอะเลยนะ
<laughs> ใช้ประโยชน์เยอะ
ครับ เนี่ยดีแล้วพระครูเนี่ยรักษาหุ่นแบบนี้ไว้ผมว่าลุยน้ำแล้วน้ำมันน้ำมันไม่พัดไปนะผมว่าน้ำมันไม่พัดไปไกล อ๋อมีชูชีพของคนอ๋อต้องการชูชีพเป็นคนท้อง อ่าเอาละเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆวัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ไปดูเดี๋ยวอาจารย์ไปดู
อาจารย์อาจารย์หมดแล้ว
อ๋อ
ไม่นึกว่าพระอาจารย์จะมา
อ๋อข้าวใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในในเรื่องมีอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้นะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวมาให้ในรอบในรอบกี่ปีนะ
ยี่สิบห้าปีค่ะไม่เคยเจอเพราะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้มันไม่เคยท่วมเพื่อนก็ท่วมเราไม่ท่วม
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ อืม
และน้ำก็แบบแค่ตรงนี้แค่หัวตรงฝั่งนู้นก็สองชั้นเลยค่ะ
แม่ โอ้ โอ้ยระบบไฟนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะเวลาน้ำท่วมเนี่ยเนี่ยพระอาจารย์ว่าถึงอะไรบางอย่างมันจะหายไปหมดเนาะแต่ว่าเนี่ยครอบครัวยังอยู่กันครบอ่ะ พระอาจารย์ใช้คำว่าถึงชีวิตจะบัดซบแต่ถ้าคนอยู่กันทุกคนอยู่กันครบ ก็พอแล้วครับ <laughs> โอ้ยเดินเสียวตะปูเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยช่วงน้ำท่วมก็ดีนะมันทำให้เรารักรักกันมากกว่าเดิมเนาะ <laughs> มีโอกาสเดินจูจีกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> โยมนิกอยู่ซอยเก้านะไม่ได้เจอลูกมากี่วันนะ สามวันติดต่อไม่ได้เลย เอางั้นเดี๋ยวเราช่วยเลยเนาะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมีเราเรามีเคสเรามีเคสเร่งด่วนอีกเคสหนึ่งก่อน แต่ไม่เป็นไรไปทางเดียวกันอ่าทางเดียวกันเดี๋ยวเผื่อจะได้รับออกมาพร้อมกันหมดเลยนะ ซอยนี้อยู่กันมากี่วันแล้วเนี่ย บ้านนี้อยู่กันมากี่วันแล้ว ห้าวันยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ มีผู้สูงอายุไหม อ๋อ หนุ่มคนนี้ว่ายน้ำเก่งใช่ไหมได้ได้ใช่ไหม โอ้โหพอน้ำเชี่ยวเดือดตรงนี้เป็นเป็นทางน้ำพอดีเลย
ไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้ยสุด สุดอันนี้เลยนะ
อ๋อขึ้นทางล่างทางนี่ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนี้อะไรเดี๋ยว
โอ้ตอนนี้กำลังปีนขึ้นบ้านแล้ว ไม่ได้เจอไม่ได้เจอลูกหลายวัน ขอบใจมากนะสำหรับบ้านนี้นะ อ้าวขอให้ปลอดภัยปลอดภัยทุกคนเลย <laughs> เราพุทธมุสลิมทำงานร่วมกันได้ คนเหมือนกันคนเหมือนกัน นะสุขและทุกข์เหมือนกัน สาธุฟังธรรมะทุกวันเลยใช่ไหม โยมเป็นอ่าเป็นอิสลามแต่เราก็ฟังธรรมะกันได้นะ <laughs> ดีแล้วพระอาจารย์เห็นคนน้ำท่วมโอ้โหเราตั้งใจว่าจะไม่มาแต่สุดท้ายก็ทนไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมาจนได้ หวังจะมาช่วยบรรเทาทุกข์บ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ <laughs> เนี่ยตัวเล็กแม้เวลาพอเราอยากจะเราอยากจะไปสูงสูงอ่ะพ่อก็พาเราไปสูงได้หมดเลยนะ
ใช่
เราอยากจะเรียนหนังสือสูงสูงพ่อเขาก็พาเราหาเงินมาส่งเราเรียนจนสูงได้ใช่ไหม
ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก
อ่าพอเราอยากจะเป็นนกอ่ะพ่อก็พาให้เราเป็นนกบินได้ เราอยากจะเป็นอะไรก็พาเป็นได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยน้ำท่วมปีนี้มันเห็นชัดเลยว่าพ่อเนี่ยเป็นที่สุดของลูกจริงๆเลยอะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ลงคูแล้วรถจอดอยู่ตรงนั้นกิ้งมาอยู่กลางซอยอย่างเงี้ย เพราะว่าแรงกระแทกของการขับรถขับเรือเราเข้าใจว่าเขาดีเขาอยากจะมาช่วยเราเราก็เข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่เราอยากให้เขาบอกว่าถ้าไปช่วยวันข้างหน้ามีแบบนี้อีกขับรถไปถ้าเป็นหมู่บ้านอย่างเงี้ยเบาๆซอฟๆแต่ถ้าพ้นไปแล้วบิดไปเลยเต็มที่ไปเลย
อืม
อ่าจริงอันนี้นี่ขอพูดนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเขาดีเขามาช่วย
อ่าเขาดีเขาดีเนาะ น้ำเนี่ยมาเท่าไหร่ก็แจกไม่พอ คนมารอกันเยอะ เห็นโยมกำลังหั่นมะเขือเนี่ยนึกถึงเลยนะว่า แหมการตัดใจอะมันมันยากกว่าตัดมะเขือเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตัดมะเขือให้นิดเดียวไปตัดใจคิดหนัก
ตัดใจยากกว่าเยอะเลยเดี๋ยวพระอาจารย์ร่วมสมทบโรงครัวได้สักหนึ่งหมื่นบาทนะพระอาจารย์ร่วมสมทบด้วยหนึ่งหมื่นบาท นะเผื่อจะไปเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นมะเขือสัก <laughs> เป็นมะเขือสักกิโลนึงก็ยังดี แม้แต่หนึ่งหมื่นบาทนี่ก็ซื้ออะไรได้เยอะอยู่นะ ญาติโยมจากเพจพระศักดาสุนทโรเนาะร่วมด้วยช่วยกันมาสมทบไป คนละเล็กคนละน้อยเฮ้เฮียบุญชัยโรงครัวโรงครัวทางใต้ก็เหมือนเหมือนบ้านเราไหม
ครับเหมือนกันครับพระอาจารย์
คล้ายๆกันเนาะ
ครับ
เหมือนกันตรงที่
ที่ใจครับ
เนาะคือใจดีเหมือนบ้านเราเนาะ
ใจดีครับ
เหมือนทางตราดเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยเมื่อวานเห็นโยมเขาไปซื้อเอ่อมะเขือกัน
มะเขือ ครับ
เนี่ยตอนนี้มะเขือก็แปรรูปมาเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วดูหน้าตาคนทำเห็นไหม โรงครัวทางใต้ก็เหมือนทางตราดเลยนะ
ครับ
เนี่ยจริงๆเราทะเลเดียวกัน
ครับ
เราทะเลเดียวกันอาสาเราชุดนี้จากจากไหนอะทีมอาสาชุดนี้อ๋อปอตึงเทพ เนี่ยเราก็ไปทั่วประเทศเลยเนาะตอนเชียงรายก็ไปแม่แม่สายไป ไหนลองดูที่ชุดหนึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย ชุดหนึ่ง
อ๋อต้องแกะ มีผัดเผ็ด ไก่และต้มผัดเผ็ดหมูต้มไก่จืดต้มจืด
อ๋อชุดนี้เป็นแผนกหุงข้าว แผนกหุงข้าวเนาะ
หุงข้าวครับ
ในข้าวสารกระสอบหนึ่งมีกี่เม็ดนะโยมเคยนับไหม เคยคิดจะนับไหม <laughs> ทีมอาสาก็เติมเติมพลังก่อนเนาะ เติมพลังเดี๋ยวจะได้ไปทำงานต่อ อันนี้แผนกผัดหมู อ๋อเขาต้องลงลงน้ำพริกก่อนใช่ไหม เนี่ยมีแต่คนเขาบอกว่าแม่ครัวทางใต้อ่ะนิสัยไม่ค่อยดีเพราะเป็นพวกชอบต้มตุ๋นเขาบอกว่าเป็นคนชอบต้มตุ๋น
สวัสดีค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ห้าวันแล้วมันอยู่ในหกวันนี้
ทั้งต้มทั้งตุ๋นนะครบทุกอย่าง
เยอะแยะในกระทะ
ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยแบบนั้นไปใช่ไหม
ครับผม
นะพอช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะ ใครถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้นแหละ
ระวังลื่นครับอาจารย์
ช่วยช่วยกันเนาะ ช่วยช่วยกันเนี่ยหัวเข่าก็ไม่ค่อยดีนะ
ปวดปวดขา
เข่าก็ไม่ค่อยดีแต่ก็ยังอุตส่าห์มาช่วยนะถือถือมีดคุยกับพระเลยเนาะ <laughs> หนีระเบิดมาแล้วยังมาเจอมีดแม่ครัวอีก <laughs> แหมบางคนเขาบอกว่าบางคนเขาชอบกินตีนนะ <laughs> ตีนไก่ เนี่ยเห็นแม่ครัวกำลังทำฟักเนี่ยพระอาจารย์นึกถึงคำว่าฟูมฟักเนาะ เนี่ยตอนเนี้ย
กำลังฟูมฟักอยู่
ใช่ตอนนี้คนกำลังแบบน้ำท่วมอ่ะเราก็ฟูมฟักกันหน่อย เนาะฟูมฟักฟูมฟักกันหน่อย เนี่ยเห็นหุ่นแม่ครัวก็รู้แล้วอาหารรสชาติเป็นยังไง เนี่ยจริงๆเราไปช่วยน้ำท่วมได้นะแม่ครัวเนี่ยเพราะเรามีห่วงยางประจำตัวอยู่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่จมน้ำแน่นอน <laughs> มันนี้จากเกาะเต่านะ
จากรีสอร์ท
ทรายแดงรีสอร์ทอันเนี้ยพี่ๆน้องๆลูกหลานทั้งนั้นเลยนะ
อยู่เนี้ยอยู่นาหม่อมเนี่ย
อืม เนี่ยชุดนี้มาแล้ว มีไฟฉายอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่เป็นเหมือนไฟฉายเล็กๆ
เป็นไฟฉายเล็กๆอ๋อ ทรายทรายแดงรีสอร์ท เล็กๆน้อยๆนี่แหละช่วยกันไป
มีเสื้อฝนค่ะ
อ๋อ
มียาพารา มียาแก้ไอ
แก้ไอ ไฟฉาย อ๋อยาธาตุน้ำขาวเนี่ยอันนี้คือสามัญประจำชีวิตจริงๆนะ ยังไงต้องได้ใช้แหละ